เก้าอี้นวดไฟฟ้าที่สถานีรถไฟที่ฉงชิ่ง ปรากฏว่าด้วยความที่เธอผมยาว มันน่าจะมีรูมีร่องที่ทำให้เครื่องเนี่ยดูดเอาผมเธอเข้าไป เธอกรีดร้องคือเธอเจ็บเหมือนมีคนอยู่ๆเนี่ยดึงเออกระชากไปทั้งหัวแบบเนี้ยแล้วชาวบ้านแถวนั้นก็ตกใจนะครับมาช่วยกันใหญ่เลยแล้วสุดท้ายถอดปลั๊กก็เลยช่วยทำให้เครื่องเนี่ยมันหยุดการดึงหัวเธอเข้าไป
กระชาก อืม ค่ะ แล้วก็จากการสอบสวนคือมันมีชิ้นส่วนตรงชั้นป้องกันเก้าอี้นวดมันเสียหาย แล้วเส้นผมเธอเนี่ยไปติดอยู่ในช่องว่าง ทีนี้มีคำเตือนสำหรับคนที่ชอบใช้บริการเก้าอี้นวดไฟฟ้าแน่นอนก่อนใช้คุณดูสภาพเก้าอี้ก่อนเนาะ
ยังไงอะ
ถ้ามันมีรอยขาดรอยชำรุดเลี่ยงอย่าไปนั่งเลย
หลายคนนะครับคงน่าจะเคยได้ยินข่าวตามสื่อทีวีนะครับก็คือนวดแล้วเจ็บนะครับแล้วก็นวดแล้วโดนเก้าอี้นวดไฟฟ้าหนีบหรือว่าบาดเจ็บจากการใช้งาน เรื่องมาตรฐานความปลอดภัยนะครับทำไมจึงสำคัญ การเลือกใช้เก้าอี้นวดไฟฟ้านะครับกับแบรนด์ที่มีมาตรฐานนะครับก็จะช่วยลดปัญหาในเรื่องของความเสี่ยงนะครับจากการใช้งานข้างต้น ฉะนั้นนะครับเวลาเลือกซื้อนะครับก็จะต้องสอบถามกับผู้ขายนะครับหรือว่าผู้ให้บริการนะครับว่าสินค้านะครับมีใบมอกไหมนะครับมีใบอนุญาตเครื่องมือแพทย์หรือเปล่านะครับเพื่อความปลอดภัยของผู้ใช้งานเองด้วย หากดูคลิปนี้แล้วชอบนะครับแล้วก็รู้สึกว่าเป็นประโยชน์นะครับฝากกดติดตามนะครับกดคอมเมนต์ไลค์แชร์นะครับผมนะครับแล้วก็อย่าลืมเซฟไปดูย้อนหลังด้วยนะครับ